กตวา
พุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุเต สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาโวปัสเมนตุเต สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังโอตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพทุกขาโวปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังโอตมังวรังปริราหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาโวปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัต
นังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานันสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานันสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวา
สักกตวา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 พุทธรัตนังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวา พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปัสมนังธรรมเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนั
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตนะสตินานาสันตุปัตถวา โอสถังอุตตมังวรังปริราหูปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต
สักกตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต สักกัตวา
พุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริราหุปสมนังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต